โปรแกรม TH-unlock นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จากหน้าเว็บที่ผมลิงก์ให้ไปหน้าเว็บ แล้วกดดาวน์โหลดที่นี่ได้เลยนะครับ โหลดโปรแกรมไม่ได้แตกไฟล์รหัสมีอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดให้ เสร็จก็เอาไปไว้หน้านั้น หน้าเดสก์ท็อปครับ แล้วล็อก register ครับ ถ้าคนยังไม่มี user เนาะ ก็ใส่ user เนาะที่เราจะตั้งนะ อีเมลที่เราใช้อยู่ครับอ่าแล้วก็ password ที่เราจะใช้เข้า user นะ เข้าหน้าโปรแกรม แล้วกด create ครับ พอได้ user เสร็จใช่ไหมครับ พอได้ user เสร็จ ก็ส่ง user มาครับ ส่ง user มาให้ผม ต้องการเครดิตเติมเท่าไหร่ก็ระบุมานะครับ เพราะตัวโปรแกรมจะทำงานโดยอัตโนมัติ เวลาปลด เอฟ อาร์ พี ใช้ประมาณ สี่ เครดิตครับ ติดต่อซื้อเครดิตได้ที่ผมนะครับ อันนี้หน้า อันนี้หน้าที่ดาวลิงก์ดาวน์โหลดครับ โหลดโปรแกรมตัวนี้ไปแล้วแตกซิปครับ เอาไปไว้ รหัสแตกซิปก็คือ th ขีด unlock นะครับ ไปไว้ข้างหน้าครับ แล้วก็ล็อกอินได้ ต้อง regis ก่อนนะครับ register ก่อน เอา register เนี่ยครับ register นะ user name อีเมล แล้ว password ที่เราจะตั้ง เอา user มาส่งมาครับ เวลาจะซื้อเครดิต แค่นั้นเองครับ